ถามถึงโมเดอร์นาโมเดอร์นาบอกว่าจะมาไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
อืมครับ โมเดอร์นา เออครับ
ไตรมาสสุดท้ายนี่ก็ไม่รู้วันไหนจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นมาเลยค่ะคนที่จองไว้เกือบ4ล้านคน
เออๆครับทำไง
รอแล้วรอเล่า
เออขอคืนเงินหน่อยดิ
ร้องเพลงรอไม่ได้ค่ะ
อ้าว
เขาไม่ให้คืนเลยไปถามที่องค์การเภสัชกรรมและโรงพยาบาลเอกชนค่ะว่าจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะคนจอง100-200คนนะคะจองกันเป็นล้านแบบนี้เมื่อไหร่จะมาถึงแล้วรัฐบาลเองก็มีวัคซีนให้แล้วแล้วจะเงินเนี่ยจะคืนได้หรือเปล่าอย่างที่คุณสุวิทย์ถามนะคะตอนนี้ได้รับคำตอบมาบ้างเล็กน้อยค่ะทางซีลิกนะคะเขาก็ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางที่จะนำเข้าเจ้าวัคซีนโมเดอร์นาภายในเดือนหน้าและยื่นขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตที่สหรัฐเพิ่มเติมค่ะเนื่องจากว่าคิดว่าจะมาเดือนนี้ก็ยังไม่มาแล้วเดือนนี้กำลังจะหมดเดือนแล้วเดือนหน้าจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าจะมาจริงๆเนี่ยจะทยอยเข้ามาได้สัปดาห์ละ1
เออ อืมครับ เออ เออครับ อืม อืม ครับ
ถึง 3 แสนโดสเท่านั้นไม่ใช่ว่ามาที่เป็นล้านโดสก็ไม่ได้อีกนะคะโดยเขาประชุมกันเลยค่ะมีคุณหมอวิทูลด่านวิบูลย์ท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมประชุมกับทางด้านนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนคุณหมอเฉลิมค่ะ
อ๋อครับ
หาทางออกร่วมกันนะคะแล้วก็แถลงถึงความคืบหน้าของการส่งมอบวัคซีนโมเดอร์นาโดยทางองค์การเภสัชกรรมกับโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็พยายามบอกว่าจะต้องพยายามเร่งรัดค่ะเร่งรัดตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะเอามาส่งให้ถามเขาทุกสัปดาห์เร่งรัดเกือบทุกวัน
อ๋อครับ
ว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะจะมาค่ะเพราะว่าความหวังของคนที่รอก็ยังรอกันอยู่แล้วตัวเลขคนติดโควิดในประเทศไทยก็ยังไม่ลดลงสักเท่าไหร่นะคะคนอยากรับวัคซีนก็เยอะค่ะตอนนี้สมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยบอกตรงๆว่าเหนื่อยค่ะ
อืม เออครับ
ที่เหนื่อยเนี่ยก็เพราะว่ารับเงินมาแล้วจองคิวมาแล้วและต้องจองกับลูกค้าพูดคุยกับลูกค้า
อืม
3.9 ล้านคนที่โทรศัพท์มาถามเกือบ4ล้านคนแบบนี้ค่ะบางคนก็บอกถ้าจะคืนเงินก็คืนต้องโทรคุยกันทีละคนละคนบางทีถามนู่นถามนี่ก็ตอบไม่ได้ค่ะคำตอบมันไม่มีอ่ะเพราะว่าทางต้นทางยังเลื่อนอยู่นะคะกับคำถามที่ว่าถ้าอย่างนั้นวัคซีนยังไม่มาคนจะฉีดเลื่อนได้หรือไม่
อา ครับ อืม เออครับ
โรงพยาบาลก็บอกก็ต้องเลื่อนอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีวัคซีนเลื่อนได้ค่ะ
อืม เออ
จะโอนสิทธิ์ได้หรือไม่โอนสิทธิ์ได้หรือไม่ก็ทำได้ค่ะแต่วัคซีนจะมาเมื่อไหร่คำถามนี้ตอบไม่ได้และจะคืนเงินหรือเปล่าไม่น่าจะคืนเงินด้วยนะคะเพราะว่ามีการสั่งจองกันไปแล้วเพียงว่าต้องรอของเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ได้ผิดสัญญาอะไรค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมาไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ไตรมาสหนึ่งก็มีตั้งหลายเดือนจนกว่าจะถึงเดือนธันวาคมนะคะก็ยังจะต้องรอกันต่อไป
อืมครับ อ๋อครับ อืม อื มครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง